สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan ถ่ายบรรยากาศอันลมพัดดอกไม้อันร่วงเนาะค่ะเนาะให้เบิ่ง ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะสวยงามแต่อยู่ได้ไม่นานเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็งามขนาดเดะค่ะต้นมันสะออนสีชมพู แต่ว่าอยู่ได้บ่เหิงค่ะ ถ้าว่าช่วงเหลอลมพัดแรงอากาศอันดีๆลมมาฝนตกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ร่วงไวค่ะ ดอกไม้ร่วงก็งามตาไปอีกแบบนะคะ หรือว่าเอื้อยเป็นคนโรแมนติกบ่เห็นแต่ก็งามไปหมดเด้อค่ะเอื้อยก็ได้ อันนี้ก็เว้าความจริงเนาะค่ะเนาะเห็นแต่ก็งามไปหมดอันเฮาคิดทางบวกหลายเนาะคิดดีทำดีเนาะค่ะเนาะมีความสุขตามภาษาเอื้อยนี่บ่ค่ะถ่ายให้เบิ่งค่ะอีกบรรยากาศหลายๆบรรยากาศก็งามตาจ้ะดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจ นั่นสะโอนค่ะ แต่ละปีก็สะโอนเพิ่นเนาะค่ะเนาะความงาม ความสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะเข้ามาหาดอกไม้งามหลังสวนเด้อจ้ะเด้อ